อยากจะบอกว่า
บอกว่าไงนะพี่เอ็ม พี่เอสบอก
ตอนวันนี้ตอนแรกบอกไม่มา ถ้าเขาไม่มาวันนี้วันที่27ผมไม่มา
เออ
ต้องมา วันนี้ก็สิงห์มาวินก็ชนะไปหลายคู่แล้วนะ ต่อไปดูร่มเกล้าชนะบ้างนะครับ เพื่อนๆเขาสัมภาษณ์อยู่เนี่ย
อะไร
เขาสัมภาษณ์อยู่
ครับ ฝากแฟนคลับเอ็มพาราไดซ์วันที่27นี้ครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
แล้วก็
มีอะไรขายให้หมด พอชกเสร็จแล้วไปเจอที่วัด
นอนวัดด้วยกัน
นอนวัดอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
แล้ววันเนี้ย
วันนี้เหรอ
วันนี้ผม
วันนี้จองศาลาไว้ยังหลวงพ่อบอก
จองไปแล้วศาลาหนึ่ง แต่คือว่ารถอะขายแต่รอบไอหมิงแล้วครับรถอะ
โอ้โหรถแล้วนะ
ใช่บ้านขายไปรอบไอแอล
แล้วตอนนี้เหลืออะไรมั่ง โอ้โห
นะฮะตอนนี้เหลือแต่
เมีย
มอไซค์
แล้วก็เมีย
เมียไม่ขายดิ
ฮะ
เมียขายได้ไงล่ะปะโถ
ไม่ไปอยู่วัดก็ฝากเมียไว้ก่อนได้
ออกสื่อแล้วตัวใครตัวแล้วเมียเบอร์นะ <laughs> ตอนนี้ก็ ไม่ได้เล่นการพนันหรอกครับเรามาการกุศล
ใช่ ใช่เปล่าและแอบไปลอง61ไว้100,000
ไม่ได้เล่นการพนัน ก็ต้องลองดิราคามันดี
แล้วบอกไม่ได้กันนะ
6-1ต่อมาต้องลองครับ
พรุ่งนี้มีเช็คฟิตที่สิงห์มาวินครับ ก็ไม่รู้จะ ยังไงครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่า
ไหนดูหน่อยดิว่าฟิตหรือเปล่าเนี่ย
ฟิตจ้า
ฟิตนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ